สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอามื้อนี้กะแต่เช้ามากกะยังแดดอยู่ครับพี่น้องเนาะ สวยๆมาครับผมฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกครับค่อนข้างที่จะแรงอยู่ครับผมแต่ว่าก็ แป๊บเดียวครับพี่น้องนี่ครับหยุดตกไปแล้ว แต่ว่าก็มีลิ่นๆอยู่ครับผม ครับเอาคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับตามกันต่อเช่นเคยกับเลขล่างของคุณยายเสียงหวานครับผมครับ เมื่อวานหันคุณยายหลุดได้อครับผม เพิ่นให้249ครับผม แต่ว่าสังเกตเบื้องเลขเพิ่นน่ะจะต้องขึ้นบนอยู่ตัวหนึ่งตลอดเด้อครับผม ตั้งแต่เพิ่นให้มาครับพี่น้องเนาะแต่ว่ากับอันนั้นคือคุณยายเพิ่นก็บ่ได้สนใจครับผม ถือว่าเป็น ผลพลอยได้ไป ครับเลขของเพิ่นสิเป็นเลขล่างเด้อครับผมเลขล่างครับสำหรับคุณยายครับผมเพิ่นจะ เบิ่งเลขของ พอว่างน้ำเขียวประกอบนํครับพี่น้องเนาะแต่ละงวดครับ ซึ่งงวดว่างหันเพิ่นกับ หลุดไปแต่ว่าเพิ่นก็มีหลายสูตรครับผมเดี๋ยวพี่น้องที่ลองไปฟังกับกอมาเชียร์น้ำกันครับผมที่เด็ดของคุณยายกะเผลอบ่ได้คือเก่าครับพี่น้องเนาะที่เด็ดของคุณยายเสียงหวานครับผมล่างอย่างเดียว ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับคุณยายเก่ามาเชียร์กับขอ ขอบพระคุณคุณยายเด้อครับผมครับ เอาไปรับชมรับฟังเลขล่างของคุณยายกันเลยครับ คุณยายครับก้าวมาเชียร์สวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณยาย ฝนตกดีไหมครับผมทางนู้น
ค่ะ โอ้ยตกอย่างดีตกทุกวันมะม่วงอย่างเยอะใครก็เอามะม่วงมาให้เต็มบ้านยายไม่รู้จะไปทำอะไรแจกใครก็ไม่หมดมันใครบ้านใครก็มี
โอ้ ครับ ครับผม
โอ้ยอะไรอย่างมากเลย
มะม่วงเนาะคุณยาย
ค่ะใครก็เอามาให้ค่ะแม่ชาวบ้านเนาะเขามีเขาอยากเอามาให้
มะม่วง สุกหรือดิบแล้วครับผม
ไอ้เราก็ไม่มีหลายคนที่บ้านมันไม่มีกี่คน
ครับ
ที่บ้านมีสี่คนลูกเขยกับลูกสาวกับลูกสาวลูกสาวสองคนยายเป็นสี่ลูกเขยคนหนึ่งเป็นสี่
ครับ
เป็นสี่คนเองแล้วเขาก็ไปอยู่ร้านอาหารสองคนแล้วยายก็อยู่ที่นี่สองคน
อืม
กับลูกสาวคนโตแค่นั้นเอง
ครับ
ไม่มีใครกินอะไรเลยมีแต่เราใส่บาตรใส่บาตรก็ใส่มากก็กลัวท่านหนักเนาะ
ครับผม
<laughs> ก็ใส่พอประมาณ
<laughs> ครับ
กลัวท่านเดินถือหนัก
มะม่วง
เออ
มะม่วงเยอะมากครับผมปีนี้
ค่ะ มะม่วงเยอะฝนมันดีปีนี้เดือนเมษาฝนตกทั้งเดือนเลย
ครับ อันงวดนี้ยายได้ตัวไหนครับผม
169ข้างล่างน่ะ ตัวที่มันผิดไปที่แล้วน่ะ
169 งวดที่แล้ว249
ค่ะ249ยายมาคิดแล้วอู้ทำไมเลขดับหมดเลยเนาะเลยยายเลยไปหันเอาตัวใหม่
แต่ว่าก็แปลกนะเลขคุณยายต้องติดบนตลอดนะ
ของยายน่ะถ้าพูดถึงว่ามันผิดมันไม่ผิดไปเลยมันไปขึ้นบนเลย
ใช่ครับผม
มันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่ผิดขาดไปเลยแต่ที่นี่เลขเราน่ะมันเป็นล่างเราคิดเอาล่างแล้วบนเราก็ไม่เอาแต่ยายก็ชอบ9อย่างเงี้ยตอนแรกชอบ8ตอนแรกชอบ7แล้วยายเลยเอา7มาลงล่าง
ครับ ใช่ใช่ เราไม่ได้ใช่ ครับ
ยายว่าโอ้7ไม่อยู่บนเรา7มันโดนดับ7มันโดนดับก็เลยไม่เอา
อืม
ก็เลยเอามาไว้ล่างทีนี้ล่างมันไม่โดนดับ7ข้างล่างน่ะ
ที่คุณยายชอบเจ็ด
เราจะดึงเลขออกมาแล้วเราจะมาหาตัวเด่นอีก
ครับ ตอนนี้คุณยายได้169
มา จ้ะยายว่าจะเอา6
ครับ
แล้วของ9มาเชียร์ตัวไหนเด่น
ก็มาเชียร์มีแต่เลขดับดับห้าแต่ว่าเลขเด่นนี่9กับ6ชอบอยู่ครับผม
โอ้9กับ6 9ก็เล็ง2ตัวไว้ก็ได้
ครับ
แต่ของยายน่ะมันไม่มาด้วยกันหรอกมันนานๆมา
ครับคุณยายพูดอย่างนี้เที่ยวนั้นมาเลย36
มาเที่ยวเดียวมาแล้วไม่มาอีกหรอก
<laughs> ครับผม
เที่ยวเดียวค่ะ
เที่ยวเดียว
ยายจนคิดว่ามันมาให้กินเมื่อที่แล้วนะยายน่ะไม่ถูกหวยมาตั้งนานแล้วนะ ยายมาคิดเลงว่า
อืม
เมื่อที่แล้วยายเลง8ไว้หลัก10ยิ่งไปดูของพี่ประกายนะยายชอบเลยแล้วแกอยู่แค่ว่า7หลักหน่วยยายชอบจริงเลย
<laughs> เต็มเต็มเลยคุณยาย
ค่ะ ค่ะเพราะว่ายายมันถูกใจยายที่นี่2ยายก็ไม่เอา
ถูกใจเลย ครับ
ทีนี้ยายก็เอา8ตัวเดียว ยายจะเป็นคนแบบนี้ชอบฉีกเลข
ครับ
ถ้ายายเลขมาดีๆเนี่ยยายจะฉีกได้เลย คือไม่ถูกยายก็ไม่ว่าเพราะยายชอบฉีกเลขให้มันเหลือน้อยตัว
อืม
ชอบฟันธงไงยายน่ะ ยายไม่ค่อยถูกหรอกถ้าถูกยายก็ได้ตังค์เลย
ครับ
อย่างที่เล่าให้ฟังแหละถ้าถูกก็ได้ตังค์ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรมันไม่ถูกแบบไม่ได้ว่าไม่ได้เสียใจเลย
<laughs> ครับ
เพราะเราชอบฟันธง
มี limit อยู่แล้วนะคุณยายเนาะเล่นเท่านี้ครับ
ค่ะ พอพี่ประกายมาโอ้อยากจะโทรไปหาน้ำเชียว่าอุ้ยทำไมชอบเลขพี่ประกายเกินไอ้ 6แบบไอ้7 หลักหน่วยทำไมชอบเกินแล้วเลขมันเพิ่งมาเนาะ
ครับ เอ๊ะ ครับ
เลขมันเพิ่งข้างบนออกเนาะแต่ยายไม่ใส่ใจหรอกถ้าชอบแล้วออกไม่ออกยายไม่ใส่ใจหรอก
ครับ
วันนี้ยายยังว่า6มันจะติดอยู่นะ
169ถ้าเทียบใส่ของ
จ้ะ
พ่อวังน้ำเขียว แกได้1กับ6
ยายจะเอา6 1ยายก็ไม่เอาของพ่อวังน้ำแข็งยายก็เอา6ตัวเดียว
อืม
มาชนกับของยายแต่ทีนี้พอ6แล้วเดี๋ยวเราก็หาเลข
ครับ หาเลข
เอา6ตัวเดียวไว้ก่อน
เอาเลขหกตัวเดียวนะคุณยายเนาะ
ค่ะดึง6ไว้ก่อนตัวไหนก็ช่างเราดึงไว้ตัวเดียวตั้งไว้ก่อน
ครับ
ยายคิดว่ามันจะมาหลักหน่วยคอยดูพี่ประกายหน่วยสิบก็ช่างเถอะเราก็กลับละแต่ลายวางหลักไว้หลักหน่วยก่อน
ครับ
หรือว่าเราจะเอา6 7ตัวเดิม
หกเจ็ด
ตัวนั้นมันเป็น8 7เนาะ
ครับ
หรือจะเอา6 7 แต่7 ยายน่ะ
67
หลักสิบมันมีปัญหา
โอ้คุณยาย
วันที่แล้วของยายนั้นหลักหกหลักหน่วยก็มีปัญหา7หลักสิบก็มีปัญหานะ ของยายมันเป็นหลัก
ครับ
วันนี้ของยายมันหนึ่งมีปัญหาหมดหนึ่งไปหมด ในสิบ
หนึ่งใช่ไหมครับผม
และ ค่าหนึ่งไปเลย
โอ้
หนึ่งกับศูนย์เนี่ยไม่มี เลขสี่ก็ไม่มีเลขห้าก็ไม่มี
ครับ
เลขสองก็มียายเชื่อยายมากไม่ได้หรอกยายชอบตัดเลขมาก
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวใกล้ๆวัน
ค่ะเดี๋ยวใกล้ๆวันจะคุยกันน้ำเชียร์ให้มันเหลือน้อยตัวที่สุด
ใกล้ๆวันอีกทีหนึ่ง ครับ ได้ครับผม
เดี๋ยวยายจะพาเอาเงินให้มันเหลือน้อยที่สุด
อืม เอาหกยืนไว้ก่อนเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะเอายืนหกไปตัวเดียวก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราก็ว่ากัน แต่ยายจะเอา7ละตัวหนึ่งไปใส่ไว้ก่อน7
อืม 67ไว้ก่อน
จ้ะ ยายคิดว่า7มันจะมาตัวเดิมนะ6 7เนี่ย
อืม
เลขนะมันชอบยืนตัวเดิมก่อนนะ สังเกตไหม
ครับผม
แล้วที่นี้ยายไปดูหลักของยายนะ มันก็จะเหลือเป็น7หลักหน่วย เพราะหลักสิบยายมีปัญหาแต่ยายก็จะกลับไว้เลยแต่กลับน้อยหน่อย
เจ็ดหลักหน่วย ครับ
6 6กับ7เนี่ยเอาให้2 ตัว
ครับ เอาก็ติดคุณยายไปครับพี่น้องเนาะใกล้ๆวันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ จ้า สองตัวนี่แหละเราชอบอันไหนก็เอามาใส่
ครับ ครับ
ค่ะโอเคนะคะ
อ๋อต้องขอ
เดี๋ยวใกล้วันค่อยว่าใหม่
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณยายเด้อครับผมคุณยาย
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณที่ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยายจะโอนไหนนี่แหละไปปลูกแขนหลาน
ผูกแขนหลาน <laughs> ครับ
ไม่ได้ไปแค่ส่งกำลังใจไป
ขอบพระคุณอยู่ดีมีแห้งครับผมครับผม
ค่ะค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งเด้อคุณยาย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาครับผม คุณยายเสียงหวานครับผมเพิ่นกะ ผูกแขนหลาน หรือว่าอูน้ำชัยครับพี่น้องเนาะวันที่24ครับ เจ็ด ครับ มีครอบครัวแล้วครับผมครับ สำหรับเลขของคุณยายเด้อครับผมคุณยายเสียงหวาน ครับ เพิ่นให้มากก็คือ169ครับผม169ครับ เพิ่นดึงเด่นมาที่เร่งๆไว้เด้อครับผมนอนรอแล้วครับพี่น้องเนาะเลขล่างก็คือ6ครับผมครับ เม็ดเดียวไปก่อนพี่น้องเนาะ67ครับผม67เม็ดเดียวไปก่อนครับพี่น้อง FC จะสงสัยว่าคุณยายเพิ่นคือ ถือเลขครับผมเพราะว่าเพิ่นให้2 4 9เพิ่นมีหลายสูตรเด้อครับผมเพิ่นมีหลายสูตรแล้วก็ เพิ่นก็ เป็นนักวิเคราะห์เลขนำครับพี่น้องเนาะช่วงโค้งสุดท้ายก็มาเชียร์บ่ได้ตามคุณยายครับผมเพิ่นก็ มักเลขของพี่ประกายนำเพราะว่า ตอนที่เพิ่นบอกในคลิปเพิ่นก็ ว่าเพิ่นมัก7บนครับผมแต่ว่าเมื่อกี้กับพี่น้อง FC ก็ได้ยินว่า7เพิ่น กับติดดับบนครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยเอาไว้ล่างครับผมเพิ่นก็หาตัวมาประกบใส่คือเลขของพี่ประกายครับผม8อันนี้คือว่าเพิ่นก็ถือเลขครับผมครับ เอางวดนี้ก็ลองติดไว้นำเด้อครับผม67ครับพี่น้องเนาะเม็ดเดียวกับคุณยายเสียงหวานครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผม 1 มิถุนายน 68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ